สวัสดีครับท่านรอง
สวัสดีครับ
บัดเดียวเนี่ยนะที่โทรหารองวันนี้นะนะครับ ผมไปเจอกับคุณพิษณุตวาเนี่ยนะรองนะ แล้วก็นั่งนั่งสรุปกันในเรื่องของไอ้ระบบไอทีอย่างต่างๆนะครับ อ่าเพราะว่า ระบบไอทีที่มันมีเกิดขึ้นอ่ะมันมีอยู่แล้วหอมหอมต้องไปหอมต้องไปคิดไปทำอย่างนั้นมันสามารถทำได้อยู่ เสร็จแล้วผมก็เลยกลับมาแล้วปุ๊บผมก็เกิดความคิด ขึ้นมาผมผมกลับไปเอาไอ้ เอ่อไอ้บ่าวผมที่สมัยในญี่ปุ่นนะนะในสมัยที่ผมไปเรียนญี่ปุ่นกับเอ่อ เพื่อนผมที่ว่ามันเป็นเจ้าของลานเวลประเดียวเนี่ยนะลองนะเจ้าของบริษัทลานเวลประเดียวนะ นะครับ ปรากฏว่า เขาเข้ามาถึง เขาทำโอโมเตนาชิกับอิคิไกกับรีเนงอะนะในญี่ปุ่น เมื่อทำในญี่ปุ่นแล้วปุ๊บปรัชญาตรงนี้นะนะครับ เขาบ่ได้เอามาทำมาใจเพราะอย่างเขาบ่ได้ทำมาใจเพราะว่า อ่าเวลาคนทำอ่ะลองนะเวลาทำอ่ะนะเขาจะหันว่าอันวิวัฒนาการของอัน ของคนที่ทำมาเดียวเนี่ยนะครับ เขาบอกเข้าใจเพราะอย่างเพราะว่าเขามีความโลภลองเข้าใจเนาะ โลภแบบ ระบบแบบขอทานน่ะลองนะครับ ที่ว่าจะต้องให้คนนั้นคนนี้มาเนี้ยฮื้อเนี่ยนะเขาถึงจะทำได้นะลองนะอันนี้ก็คืออัน อันนี้ก็คือในเรื่องของสัญชาตญาณตรงนี้ของเขา เสร็จแล้ว หลักการที่ถูกต้องอ่ะนะ หลักการที่ถูกต้องอ่ะนะจะต้องมีอิคิไกหรือว่าอิทธิบาทสี่ บอกว่าตรงนี้ลองมีความเข้าใจอะไรบ้างอันนี้เรามาอู้กับอิคิไกกับอิทธิบาทสี่แล้วก็ จะโยงไปหาแผนว่าประเดี๋ยวเนี่ยนะผมมีความคิดว่า เขาจะทำคอร์สขึ้นมาวันเดียวลวกนะลองนะบ่บ่บ่ต้องมาใช้เวลาขนาดนั้นนะวันเดียวลวกเนี่ย ผมอยากให้ลองทำแผนนั้นเรื่องการศึกษานะวันเดียวลวกเลยนะลองนะ ว่ามันลวกได้อย่างไร ไอ้เปรี้ยวไอ้จาม เอามาทำเขาถึงสองอาทิตย์ก่อนนะมันถึงจะลวกนะแต่ประเดี๋ยวเนี้ย หลังจากเขาผ่านอย่างสปาสเปซเขาว่าเฮ้ย มันง่ายกว่าเดิมเฮ้ยนะครับปลาซูซูกิมากับอ่าเป็นเรื่องเป็นราวปลาไอ้จ้างเนาะไอ้จ้างบริษัททัวร์นะ ก็ก็ใจได้อะนะแล้วเสร็จแล้วก็ เมื่อทำเกิดขึ้นแล้วปุ๊บอะนะเขาก็เลยว่าเฮ้ยมันมีหลักสูตรง่ายๆที่ว่าเร่งรัดอยู่ หนึ่งวันลวกนี่นะลองนะเขาจะเก็บสตังค์แล้วนะลองลองเข้าใจเนาะหนึ่งวันลวกเก็บสตังค์นะ บ่จ่ายตังค์ด้วยนะเก็บสตังค์ว่าวันเดียวลวกได้ไงลวกได้ง่ายน้อยเดียวอ่ะนะ ก็คือเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันว่าอิคิไกกับอิทธิบาทสี่ก่อนลองลองมีความเข้าใจในก่อน
เออก็ก็อย่างที่บอกนะฮะยังยังยังอยู่ในโหมดที่ว่าถามว่ามีความเข้าใจก็เข้าใจน้อยนะเพราะว่าเราบ่ได้ไปปฏิบัตินะเราก็ได้แค่ได้ฟังมาบ่กี่ครั้งได้อ่านมาบ่กี่ครั้ง เอามาอู้กันก็ บ่ได้บ่ได้ลงลึกในเรื่องนี้กันอย่างจริงจังมันก็เลยบ่ได้ไป memory ไว้ในสมองบ่ใช่คอมพิวเตอร์เนาะสมองเราก็เสื่อมไปตามกาลเวลานะครับพอนึกเรื่องนี้ขึ้นมาก็โอ้ต้องไปใหม่ค้นหาอ่านแล้วก็อ๋อมันก็ไม่ได้มันอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าผมก็ยังยืนยันในโหมดว่าถ้าจะรู้ว่ามันก็ต้องปฏิบัติเข้าใจอย่างลึกซึ้งแต่แต่ว่า ไอ้ตัววีเอ๊ะ ได้เห็นได้ฟังน้อยเนี่ยมันก็ได้ประมาณสักสามสามเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ใน นี้แค่นั้นนะครับเชิญครับ
ความหมายของผมก็คือว่าประเดี๋ยวเนี่ยนะลองสามารถเข้าไปดูใน เอ่อใน เอ ไอ ได้นะลองนะในอ่าใน เอ ไอ เลยนะอ่า ลองยังมีคอมพิวเตอร์อยู่ก่อนใช้ใช้คอมพิวเตอร์อยู่ก่อน
คอมพิวเตอร์ของผมพอใช้ได้อยู่แต่มันก็ มันก็บ่ค่อยดีเท่าใดพอใช้ได้ครับ
โอโอเค อีครับมันมีสองแบบบัดเดียวแต่ว่าไปอู้กับคุณพิษณุนะนะครับ สมมุติลองไปอันลองไป copy ลิงก์อะนะที่ผมส่งลิงก์ไปน่ะนะ copy ไปแปะใน Google Chrome ในมือถือนะ บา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 จะเปิดในไลน์นะลองลองนะ ต้องไปเปิดใน Google Chrome ในมือถือนะครับมือถือของลองมีเนาะ Google Chrome อ่ะมีก่อน
มีครับมีครับ
โอเคเพราะฉะนั้นว่า เมื่อสามารถเปิดอัน copy เว็บไอเว็บลิงก์เนี่ยนะครับไปแปะ Google Chrome แล้วก็เข้าไปเปิดดูเปิดดูทางในมันจะมีรายละเอียดของมันเพียบที่เขาอู้กับมาเดียวนี่นะลองนะรายละเอียดมันเพียบเลยเพราะฉะนั้นเราต้องการซื้อก็คือว่า ไอเทคโนโลยีมาเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงไหมอันนี้ก็คือความหมายที่เรากำลังอู้กันว่าเออเทคโนโลยีมันมาเปลี่ยนแปลงโลกนะ เข้าใจบ่เข้าใจหมูแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออู้ง่ายๆก็คือเทคโนโลยีมาเปลี่ยนแปลงโลกแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วตัวเอง วันเดียวลวก นะ วันเดียวลวก เขาก็อ่านถ้าสมมติวันเดียวลวกเนี่ยนะลองนะ คนมันอยากเสียเวลาก็ลองว่า
เอออย่างที่บอกอะคนที่มีเวลาเขาก็ เวลานะคนที่มีเวลาเนาะคนที่ผมมีเวลาก็ก็อย่างที่ว่านะเขาจะไปสนใจเรื่องอื่นก็โอ้มีเวลาบ่มีเวลายังรายการสนองนี้ตลอดนะครับก็ไม่ได้สนใจมันนักเท่าที่ควร
เออไม่ใช่กะเออไม่ใช่กะ อ่ะ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะพยายาม พยายามบอกว่าเนี่ยอย่างรวดเร็วนะคนสมัยสมัยปัจจุบันครับเทคโนโลยีที่มันมาพร้อมกับความเร็วนี่นะ มันอยากให้จิตใจมนุษย์ว่าต้องเร็วนะเนี่ยอย่างนั้นต้องช้าเนี่ยทนผมมีความอดทนนะความอดทนน้อยลงครับเชิญครับ
เมื่อไปอ่านเกิดขึ้นแล้วปุ๊บ ผมกำลังถามลองลองมาตอบตรงคำถามนะตอบตอบตอบตรงคำถามหน่อยสมมติว่าวันเดียวมันลวกได้แต่นะลองนะคนมันจะจ่ายสตางค์ก่อนนี่คือคำถามลองเข้าใจเนาะ
ก็ก็ก็สตังค์อยู่ที่เขาก็เป็นความต้องการของเขาเขาบ่สามารถไปตอบแทนได้ครับอยู่ที่ความอยากอยู่ที่กิเลสของเขาอะครับแต่เขามั่นใจถ้ามีความเชื่อ
โอเค แล้วก็
นะพอ มา แล้วก็ความเชื่อก็อย่างที่ว่า ใจกาลามสูตรก็นะเขาก็ใจกาลามสูตรเขาก็ต้องนิ่งดับเขาพิจารณาเอา อย่างมันหลากหลายนะบางคนก็มันทำมาหมดนะครับ คือฟรี ยายสตังค์สปะสเปะนะครับก็ก็หลากหลายเรื่องนั้นน่าสนใจก็อยู่ในโหมดที่เขาสนใจก็อย่างนี้ครับ
เอา ครับ กลับมาตอบตอบเพื่อตรงคำถามหน่อยกลับมากลับมาตอบเพื่อตรงคำถามหน่อย
เพราะฉะนั้น ภาพรวม
จะจะไปเป็นนักวิชาการนักจะไปเป็นครูเป็นอาจารย์อาจารย์เกตมันก็ถึงบอกว่า
ครับเชิญ ยัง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 อยู่ในโหมดนี้อยู่ครับ
โอเค
ยังไงก็จึงเป็นโหมดนี้อยู่ครับเชิญครับ
อันนี้ผมกำลังถามลองว่าลองทำในวิชาการล้านนาโนเบเล่ที่คือลองทำนะนะลองนะ ถ้าสมมุติวันเดียวคนมันลวกได้ เขาก็เก็บสตังค์ได้ได้เลยนะเพราะว่า มันลวกลองเข้าใจเนาะถ้ามันยังง่าวอยู่นะลองนะเขาต้องไปสอนมันเข้าใจเนาะเพราะอย่างเขาบอกควรจะสอนมันเพราะว่าสอนแต่ใดมันถึงมาลวกลองเข้าใจวันเดียววันวันเดียวมันจะมาลวกอะ ยกตัวอย่างมาเดียวเนี่ยนะลองนะผมบอกลองว่าลอง ลอง copy link จากไลน์เนี่ยนะไปแปะใน Google Chrome เนี่ยลองนะ สมมติเราวางสายปุ๊บอะนะ ลองไข้หู ลองไข้ลวกนะ ลองกับ copy แล้วไปแปะ คำตอบมันจะเกิดขึ้นเลยใช่ไหมลอง
ก็ก็ผมก็ก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้วครับทำอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าใครทำก็ทำได้ที
โอเค ไม่ใช่หู หูหูแล้วก็จะผ่านแล้วนะเพราะว่าเขา
ถ้าใคร ทำก็ทำได้เนี่ยมันไม่ยากอยู่แล้วครับไอ้
โอเคเพราะนั้นว่าผม
เพียงแต่ว่า เอาชี้เป้าไปตรงนี้ของเขาเอาไปวางไว้ที่โครมบ่ได้วางไว้ที่ Google บ่ได้วางไว้ที่อื่นบ่ได้วางไว้ที่ ไลน์ เขาบ่ได้ไปใช้ ไลน์ หรือบ่ได้วางไว้ที่แชทบ่ได้วางไว้ Instagram บ่ได้วางไว้
โอเค จบ
Facebook
อัน
เขาวางไว้ในตรงนี้มันก็ชี้เป้าไปตามจุดต่างๆที่ยังลิงก์ไปต่อลิงก์ต่อกันไปเรื่อยๆมันเป็นเครือข่ายไงครับ
อัน อันนั้นก็คือเรื่อง
เพราะฉะนั้น มันจำว่าเขาแค่รู้ว่าเขาแค่รู้เรื่องนี้เขาก็ copy ลิงก์ตัวนี้ไปวางเหมือนกับคนคนที่ส่งลิงก์มาต่างๆนั่นแหละครับ
โอเค
ครับเชิญครับ
ลอง สมมติเราบอกเขาเนาะลองเนาะสมมติเราบอกเขานี่นะลองนะ
ครับ
สมมติเราบอกเขาปุ๊บ เขาลงมือทำทันที ตามที่เขาบอกนะนะครับเขาอู้ไว้นะลองนะจะเขาจะปากอู้นะ วี เอ เค ของเขาคือจะปากอู้นะว่าเฮ้ยสู่เขาแค่ลวกง่ายๆหน่อยเดียวว่า
ครับ
copy link ของ ไลน์ เนี่ยไปวาง Google Chrome มันทำปุ๊บ มันก็ลวกทันทีลองเข้าใจเนาะเพราะว่ามันเกิดขึ้นทันทีไงเข้าใจเนาะอันนี้ก็คือเทคโนโลยีนะ
เข้าใจเข้าใจครับอันนั้นก็คือหลักสูตรที่ อย่าสร้างไว้นะครับ
เออสร้างสร้าง
ไอ้อย่าชี้ไปตรงนั้นตรงนี้นะ
สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังจะให้ลองเขียนแผน
ก็ก็ก็กลับมากาลามาสูตรอยู่ดีนะไอ้มันจะกลับมากาลามาสูตรอยู่ดีว่าคนนั้นมีก็ครับ
เอาแบบ เขาเขามาสนใจไงมาสนใจก็คือว่าจะเอาล้านนาโนเบเล่เก็บสตังค์ได้อย่างใดนะเมื่อว่าเขาบอกว่าวันเดียวลวกอ่ะคนบ่ลวกเอามาอย่างลองเข้าใจเนาะเขาจะเอาคนลวกก็คือว่า
เข้าใจไอ้ครับ เข้าใจไอ้ครับเพราะว่าอันนี้ก็ลิงก์ไปทำเทคโนโลยีไปผูกมัดไว้แล้วก็เอาเลขบัญชีไปผูกไว้นะฮะเอาอย่างนี้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปเข้าล้านนาเข้าบัญชีล้านนาได้ตลอดนะครับ
เออเออเออ อันอันอันนั้นไปอันนั้นไปของงานอันนั้นเขามาเอา
แล้วดู
มันบ่ใช่วิชาอันอันนั้นเป็นวิชาก็แบบขี้เมี่ยง บ่เอาอย่างนั้นเขามาเอาเขาเอาทันทีก็คือว่า ไปหาคนที่มันอยากลวกอะ มา ลองเข้าใจเนาะเขาก็ถามมาเลย
นี้อันนี้มันใช้คำว่าไปหาไปหาก็คือการสื่อสารไปยังบุคคลทั้งโลกเลยล่ะครับเพราะว่าถ้าถ้าถ้าชี้เป้ามันก็อย่างเช่นไอ้ชี้เป้ามาก็คือโทรมาที่เบอร์ผมเนี่ยมันก็ชี้เป้ามาที่ผมแต่ถ้าเกิดปล่อยไปปุ๊บไปให้ใครเป็นทำให้ละให้ เอ ไอ ทำให้ เอ ไอ ตอนนั้นมันก็ต้องมี connection กันอยู่แล้วมันถึงจะชี้เป้าไปคนนู้นคนนี้ถ้าคนนั้นสนใจได้ฮับลิงก์แล้วเปิดฮับลิงก์แล้วอย่างต่อเพราะว่ามันมีคำสื่อสารอยู่นั้นว่าให้ให้ลวกภายในวันเดียวนะเข้าใจคำนี้หรือว่าคำไหนก็แล้วแต่เป็นภาษาที่จะสื่อเข้าไปอะครับเชิญครับ
โอเค เพราะฉะนั้นในระบบการการศึกษาเนี่ยนะวันเดียวลวกเนี่ยนะครับผมอยากให้ลองไปดูอันนี้ก็คือเทคโนโลยีเขาจะฮู้ได้ได้ง่ายน้อยเดียวครับลอง ลองก็คือไปพิมพ์ตรงไอ้ ตรง Google Chrome นะมันไม่ต้องไปเอาถึงงานโน้ตบุ๊กอะเสียเวลา ไร้สาระละเพราะว่าอันเข้าไปมันมันยุ่งยากเข้าไปทุกเตื้อเอา Google Chrome เนี่ยง่ายดี พิมพ์ใน Google Chrome ร้านอ่าล้านนาก่อนนะ แล้วก็แฮชแท็กนะลองนะ แฮชแท็ก กฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติที่เขาซื้อก็คือว่าที่เชียงดาวเนี่ยสองร้อยปีนะลองนะสองร้อยปีเขาก็กฎของธรรมชาติสองร้อยนะลองอ่าสองร้อยคือกฎของธรรมชาติกฎของเวลาก็คือ สองพันหกร้อย ปี หมายความว่าถ้าสมมุติเราจะพิมพ์กันว่า ไอ้ล้านนาก่อนละแล้วก็ไปแฮชแท็ก กฎของธรรมชาติก็คือเหตุที่มันมีสองร้อยปี กฎของอ่าเวลาก็คือ สองพันหกร้อย ปีอัตตากับอนัตตาเนี่ยตัวตนมันใหญ่ไงมันถึงโคตรเราก็จะเนาะนะตัวตนมันใหญ่มันถึงโคตรเพราะฉะนั้นคุณนะนะพระพุทธเจ้า สองพันหกร้อย ปีที่แล้วพระพุทธเจ้าสอนว่าก่อนเกิดมาน่ะก่อนพระพุทธเจ้าเกิดมาน่ะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยมันเป็น อัตตาพระพุทธเจ้าก็มาหาหาเสร็จแล้วก็จนกระทั่งเจอเป็นพุทธศาสนาว่าเฮ้ย มันไม่ใช่อนัตตานะเว้ยมันเป็นอนัตตาอนัตตาก็คือความมันมีตัวตน นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ สองพันหกร้อย นะแล้วเสร็จแล้วก็เขาให้แท็กต่อไปนะเขาอยากถามเรื่องหยัง อยากถามเรื่อง disruption ลองก็ใส่แฮชแท็ก disruption ไปเลยนะ ลองอยากจะรู้ว่าไอ้ Japanese เอ ไอ คืออย่างไรนะ ก็คือว่าตอนที่ผมไปเรียนนะนะ Japanese เอ ไอ คืออย่างก็ไปใส่แฮชแท็ก Japanese เอ ไอ เกิดขึ้นมา มันจะโชว์ขึ้นมาทันทีนะ บ่ต้องลงทุนอย่าง ถ้าจะลงทุนนะครับ เขาก็จะปาเขาไปดูเจียงดาวเนี่ยลองนะเหมือนเหมือนปลาพอสอตีพลไปเนี่ยนะเหมือนปลาลองสนอไปปลาไอ้จ้างไปปลาไอ้คิมมาล่าไปปลาแต่ละคนไปเพื่ออย่างไปดู ไปดูว่าเฮ้ยกฎของธรรมชาติมันมีของมันอยู่ มันเป็นต้นเป็นดอกของมันมา เกิดขึ้นมาสองร้อยปีละมันมีไผ่ฮื้อปุ๋ยฮื้อยาฮื้อน้ำมัน และการศึกษามันบ่ลวกเพราะอย่างเฮาก็อยากหูเฮาก็ไปLANNAแฮชแท็กกฎของสมองกฎของสมองมันมี growth mindset กับ fixed mindset นะลองนะ ลองกลับไปพิมพ์คำว่า growth growth mindset มันจะขึ้นมายาวเหยียดนะนะ พอ fixed mindset มันจะขึ้นมายาวเหยียดเหมือนกัน fixed body fix กายนะนะกายก็คือ วี เอ เค ที่มันมีเกิดขึ้นที่เราอู้ถึงเรื่อง วี เอ เค ที่มันมีเกิดขึ้นนะนะ fix กาย วี เอ เค นั่นนะมันก็จะเกิดขึ้นมา fix ใจก็คือ พี เอฟ ซี การที่ใจสมองนะนะเข้าไปเนี่ยการบ่ใจสมอง มันเหมือนคนผีบ้ามันมันเป็นอันนั้นอ่ะนะที่ว่าเขาปาไอ้เปรี้ยวไอ้จามไปไอ้เปรี้ยวไปไอ้จามไปถ่ายรูปหน้าโรงพยาบาลสวนปรุงนั่นน่ะว่าเฮ้ยการศึกษาหมู่เขามันเป็นการศึกษาแบบผีบ้ามันเกิดอ่ะ มันเกิดก่อนทำไงหลักการมันต้องทำก่อนแล้วก็เกิดอันนี้ก็คือหลักการมัน แล้วเขาจะรู้ได้ไงจะไปดูของแท้เกิดขึ้นแล้วปุ๊บอ่ะนะจากเชียงใหม่ไปเชียงดาวเขาบอกเหมือนกันนะครับ มันจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่มันจะต้องใช้อ่ารถใช้น้ำมันรถอย่างต่างๆ ซึ่งว่าไอ้บริษัทไอเซนมันเสนอเรียบเสนอราคามาคือเรียบร้อยนะลองนะ ลองลองจำได้เนาะไอเซนมันเสนอราคาคือจำจำได้ยัง quotation ของมันอ่ะ
ครับก็ยังอยู่ในโน้ตบุ๊กอย่างนั้นนะมั้งครับเขาบ่ได้บ่ได้บ่ได้จด
โอเคอ่ะก็ก็คือหูแล้วนะว่าเขาเสนอมาเรียบร้อยแล้ว มาถึงเรื่องของงานที่พักอ่ะนะสู่เขาแค่อยู่ในตัวเมือง ไอ้ตุ้มมันอ่าเสียตุ้มมันอ่ะนะเสียตุ้มมันอ่าเสียตุ้มมันมีรีสอร์ทอยู่ในตัวเมืองที่อาจารย์ตีพลไปพักกันนะแล้วเสร็จแล้วลองหูราคาเสียตุ้มแล้วเนาะ
ครับน่าจะมีอยู่แล้วครับ
โอเคนะน่าจะกันไปนะ
วันนั้น วันนั้นไปโทรถามเพิ่นเพิ่นก็โทรโทรมาอยู่ครับ
โอเคเพราะนั้นว่าก็ก็ใช้วิธีการแบบโบราณของลองต่อ
ราคา ราคา ราคาปัจจุบันนี้ผมก็ต้องถามวันนี้ฮะแต่ราคาที่วันก่อนก็ถามนะครับ
โอเค ถ้ากับอันอันในเมืองอ่ะนะถ้าในอยากพักในเมือง เสียตุ้มมันก็มีไอ มีรีสอร์ทของมันในเมืองอะนะเขาก็ติดต่อมันเองกันแล้วกันว่ามันมีที่พักอ่าคืนหนึ่งราคาตะใดอย่างต่างๆอะนะแล้วก็อยากจะไปพักไกลหน่อยก็คือไปที่แม่แตงที่ไอ ไอเปรี้ยวไอที่อาจารย์ไปทำกันที่ว่าไปทำแผนที่ว่าเสนอเสือตุ้มพะนะลองนะ ทำแผนเสนอเสือตุ้มพะนะ ก็คือรีสอร์ทตรงนั้น ลองลองกับมีราคาแล้วเนาะตรงนั้นอ่ะเพราะอาจารย์ตีพลมาคราวที่แล้ว เขาคือเปิ้นพักเอาหัวราคาหมดแล้วนี่ไม่ก็ โอเคเพราะฉะนั้นว่าบัดเดี๋ยวเนี่ยถ้าสมมุติใครพักก็มีที่พักใครแอลก็มีนั้นถ้าใครหูแหมลองนะใครใครหูแหมนะลองนะ มันก็จะมีก้าคนแนะนำกะการนะนะบอกว่า อัน สมมติว่าเขาต้องการคืออันคือไอ คือคนเขียนโครงการเนี่ยไปเสนอลองจะไปเสนอคือเขาลวกภายในหนึ่งวันได้ไหม เพราะเขาทำแผนโปรโมทว่าหนึ่งวันลวกนะลองนะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับ เข้าใจให้นะครับก็ให้จะทำหลักสูตรตัวนี้ก็ก็ทำแผนก็คือทำคือประชาสัมพันธ์ว่าหนึ่งวันรู้ว่าใครสนใจก็เข้ามาตามนี้แล้วก็ ที่เหมือนกับทำตามนั้นนะครับครับผมจะถ่ายนะครับเดินต่อเลยครับ
สมมติว่าเขาต้องการให้ลองไปไปปาไปดูเจียงดาวแห่งกำหนึ่ง ไปดูที่ว่าหนึ่ง วิวัฒนาการของการเป็นกล้วยไม้ที่สองร้อยปีที่ไอ้จามไอ้จามไอ้เปรี้ยวมันอู้กันนะนะ แล้วก็อันที่อัน ที่น้ำพุร้อนนั่นนะที่เขาไปอันที่เขาไปทำที่ผมประกาศไอ้จ้างไปทำกันนะนะลองนะ ลองจะสามคือเขาจะจ่ายสตางค์ละ เพราะเขาเป็นคนนำเขาเขาเป็นคนเขียนหลักสูตรนี้ขึ้นมาน่ะนะเขาจะเขาจะจ่ายสตางค์ละลองสามารถไปทำให้เขาลวกภายในหนึ่งวันได้ไหม
ตอนนี้ผมว่าผมยังครับผมก็ได้ไปทำตอนนี้ก็พูดกับไม่ได้ครับผมก็บอกตามตรงว่า ไปไปไปที่เขาทำก็เอาความจริงมาว่ากันนะกันได้แต่ถ้าเอาไปทำในเรื่อง
หนึ่งวันลวกไง
ตอน นี้นั่นน่ะ
หนึ่งวันลวกไง
ไปทำตัวเองมามันเป็นใกล้อ่ะตัวเองทำเป็นใกล้ครับเป็นดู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 แต่นั้นคือหนึ่งวันให้จบภายในหนึ่งวันครับการขาย โปรดัก หนึ่งวันจบนะ ทำมาเป็นประชาสัมพันธ์ว่าหนึ่งวันล่วงเนอพาไปดูนี่หนึ่งสองสามสี่ห้ามีค่าใช้จ่ายที่ที่ เอาตามที่เขาสนใจให้อาจารย์ธนอพาไปก็
ไม่ใช่กะ
ในโปรแกรม
อันคือไปแล้วปุ๊บอะนะ
สนใจใครพาไปก็ โปรแกรมห้านะครับเชิญครับ
เขาเขียนโปรแกรมขึ้นมาหนึ่งวันลวกน่ะเขาต้องเขาลวกภายในหนึ่งวันแต่ไงลองเข้าใจเนาะ
ใช่ดิใช่ดิอันนั้นต้องต้องชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่ว่าไปไปขายไปเรื่อยไปประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยแล้วเขาบนรถนะมันก็จะมาทบมาเถียงกันมาอย่างรู้กันอย่างอ่ะโอ้อย่างอ่ะชัดเจนนะครับ ครับ ทางนั้นก็เหมือนกับ สื่อสารไปเรื่อยว่าไปเรื่อยนะแล้วมาสมมติผมใช้คำนี้ตลอดอะ แต่ถ้าคนนั้นเชื่อก็ที่ประชาสัมพันธ์ไปได้รับข้อมูลข่าวสารไปนะฮะกาแม่จิตกาแม่เท้าเข้าไปในสมองก็นะ สมองมีความสามารถวิเคราะห์แยกแยะอย่างได้ก็ความน่าเชื่อได้ก็อย่างเงี้ยฮะมันก็ต้องจะอันนะครับเชิญครับ
โอเค เพราะฉะนั้นว่าไอ้ประเดี๋ยวเนี่ยนะครับ ผมเริ่มทำผมเริ่มทำแผนแล้วนะ ทำแผนก็คือว่าหนึ่งวันลวกเนี่ยนะครับ ผมจะส่งอันลองกลับไปทำเรื่องการศึกษาลอง หลักการง่ายๆครับลองง่ายง่ายมากเลย ถ้าเขาไปดูแล้วปุ๊บอะนะครับ ถ้าลองไปสาไปสาธยายคือเขาเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยนะลองนะ ลองบ่เอาเขาไปตัวตั้ง ลองเอาตัวลองไปตัวตั้งเข้าใจเนาะก็ถึงบอกว่าบัดเดียวเนี่ยนะ อากีบกับเทกนะลองนะ ลองมุ่งมั่นจะให้เขาอันฉลาด นะครับ ทั้งๆที่เขายังยังบ่เข้าใจว่า สัญชาตญาณที่แท้จริงของตัวเขาเนี่ยนะลองนะ คืออย่างเตื้อลองลองไปสามารถดูได้ประเดี๋ยวเนี่ยนะครับ อันนี้เขาจะทำแผนหนึ่งวันลวกแล้วนะ ลองสามารถดูได้ในคำว่า ล้านนา แฮชแท็ก ไอ้กฎของกฎของเวลาก็ได้กฎของสมองก็ได้กฎของอ่าธรรมชาติก็ได้นะ ธรรมชาติก็ต้องใส่สองร้อยปีมันจะชี้ชัดเจน ถ้ากฎของเวลาก็คือใส่สองพันหกร้อยปี มันก็จะชี้ชัดเจน แล้วเสร็จแล้วก็ติดตามด้วย intuition intuition ลองหู้ว่าหมายความว่าอะไร intuition เนี่ย
ครับพอได้นะครับ
สัญชาตญาณครับลอง
ครับครับครับ
ลองก็ไปดูกับว่าสัญชาตญาณได้นะนะลองนะ intuition สัญชาตญาณมันขึ้นมา สัญชาตญาณมันจะมีสองเขาไอ้พระพุทธเอาอู้กันพระสัญชาตญาณนี่บ่อยมากนะลองนะเขาเมื่อเช้ามาผมจะฟังสัญชาตญาณของพุทธทาสแล้วก็อู้กับลองในเรื่องของว่าอ้าวกฎของสองพันหกร้อยปีพระพุทธทาส อู้ กฎสองร้อยปี กฎธรรมชาติปัจจุบันการศึกษาอู้เนี่ยนะผมจะอู้กับลองเป็นประจำเพราะอย่างเพราะว่าผมต้องการทำสื่อคือมันชัดเจนว่าอ๋อ มันไปรู้ตรงไหนรู้ตรงไหนไปแก้ตรงนั้น อ่าประเดี๋ยวนี้หันชัดเจนก็คือว่า ขาดความเข้าใจคำว่าสัญชาตญาณ สัญชาตญาณลองเข้าใจอย่างสัญชาตญาณคืออย่างพระพุทธทาสอ่าผมส่งไปคือสิบกว่าสิบกว่าคลิปลองหาได้ยัง
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
โอเคยังไม่ได้ดูกันว่า วี เอ เค เหมือนกัน พี เอฟ ซี เหมือนกัน ดี โอ เอส ซี ยังเหมือนกันเด้อเอาวันเดียวเนี่ยเขาจะหาเงินละเขาจะหาเงินวันเดียวลวกเนี่ยลองกับเฮียนรัดเอาก็คือว่าใช้เทคโนโลยีนะเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงนะนะ แล้วเสร็จละสัญชาตญาณลอง จะต้องลดอัตราลงนะลองนะ จะสัญชาตญาณของลองเนี่ยจะต้องลดอัตราลงตัวตนที่มันใหญ่ สองพันหกร้อย ปีที่แล้วมาแล้วนะพระพุทธเจ้าบอกว่า พระพุทธเจ้าบอกไว้ชัดเจนก็คือว่าก่อนพระพุทธเจ้าเกิดมาทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยเป็นอัตตา พระพุทธเจ้ามาหา แล้วก็ บอกไว้ชัดเจนว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เป็นอันมันเป็นอัตตามันเป็นอนัตตา อนัตตาเพราะอย่างก็คือสัญชาตญาณบ่ผ่านด้วยนะ ผ่านตรงสัญชาตญาณที่ได้ก่อนแล้วปุ๊บจะเข้าใจว่าไอ้ วี เอ เค คืออย่าง อันชั้นแรกก็คือ วี เอ เค คืออย่างว่าคนน่ะมันเก่งเก่งเรื่องอย่าง V เก่งเก่งกับ V กาเก่ง A กาเก่ง K กาก็จัดที่เขาไปตรงนั้นก็เหมือนที่เขาจัดที่ไอ้เปรี้ยวอาจารย์ยการกันนะนะ นะครับ วี เอ เค บรรยากาศ แล้วก็มันพัฒนาต่อก็คือ พี เอฟ ซี ของมันพัฒนาต่อก็คือมันต้องนั่งเนี่ยการจนกระทั่งว่าลองไปไล่ดูคลิปได้เลยประเดี๋ยวนี้นะ มันมีรูปตอนที่ว่ามันมาดึงคำว่า เวลาที่ว่ากฎของ <coughs> เทคโนโลยีก็คือ <coughs> เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของของของวิของไอของวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็คือว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะที่ว่า พูดถึงความเร็วของแสงคือ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที แล้วก็แถมข้างหนึ่งจะเป็นด้วยความเร็วของจิต เข้าไปอ่าลดสัญชาตญาณตัวเองลงนะนะคืออันสัญชาติตัวเองมี ระหว่างกิเลสกับโพธิมันขึ้นมาได้คือได้นั่นนะจะใช้เวลาอ่าหกสิบล้านกิโลเมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้น อยากรู้ตรงนี้วันเดียวลวกได้ทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นว่าวันเดียวลวกเขาจะหันว่า มันจะมีสัญชาตญาณอย่างไร ถ้ามันมีสัญชาตญาณเฮงซวย มันบ่สามารถพัฒนาได้เราต้องไปพัฒนามันเสียเวลามันไงเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะเก็บสตางค์มันวันเดียว สุเขาลวกได้ทันทีสุเขาบ่ลวก ก็ช่วยมันได้เขาก็มาคือถ้าถ้ามันมาลวกเอามาสอนอย่างไรจ้างมันจึงมาลวกลองเข้าใจเนาะ ผมผมฝากลองไปไล่ดูตรงนั้นกำเพราะว่าประเดี๋ยวเนี้ยผมทำแล้วแล้วเสร็จแล้วก็คลิปตรงนี้จะลงไปแล้วก็ตะวาเนี่ย อันผมกล้าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เสร็จแล้วจะส่งไปจะส่งเข้า YouTube วันนี้นะครับเนาะแล้วลองไปไล่ดูกรรมกันแล้วกันนะรวมถึงวันนี้ตัวนาลองนะที่ว่าวันเดียวเขาจะปาเขาไปดู กิจกรรมวันเดียวเนี่ยนะแล้วเสร็จแล้วผมจะซื้อกับบริษัททัวร์ต่างๆนะครับคือมันประสานกับไอ เจ้าของบริษัททัวร์ตึงกรุงเทพตึงเชียงใหม่คือประสานว่าวันเดียวลวกสู่เขาอยากลวกแท้ก็อยากลวกแท้มาเก็บสตางค์ อันบริษัททัวร์เก็บสตางค์ได้ก็คือบริษัททัวร์ถ้าสมมุติต้องการการศึกษาได้ก็มาจ่ายที่รองสนอนะ ถ้าสมมุตินะก็ไล่เข้าไป ใครไปเริ่มโครงการใครเริ่มก่อนคนก็ได้ได้สตางค์เนาะลองเนาะฝากกรรมกันแล้วกันนะครับลอง ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ครับ